สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ สวัสดีครับ เบื่อไหมเงินเดือนชนเดือน เบื่อไหมชีวิตประจำผมโชคครับ ผมชื่อโชคดวงใจนะครับ โชคอินดีมพันล้านนะครับ โชคก็ อยากจะมาแบ่งปันธุรกิจดีๆนะครับ ซึ่งพี่โชค ธุรกิจเครือข่ายที่พี่โชคทำอยู่นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทอินดีม กรุ๊ปนะครับ ซึ่งมีคุณก้องอัครนิติพลพิธีกรเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านท่านเป็นประธานบริษัทอยู่นะครับพี่โชคก็อยากจะ กลับบ้าน เบื่อชีวิตการทำงานนะครับเบื่อลูกจ้างประจำนะครับพี่โชคก็มองหางานเครือข่ายนะครับ ซึ่งที่จะ สามารถสร้างให้เราได้ กลับบ้านไปแล้วก็ทำให้เรา มี การหยุดทำแล้วก็เงินไหลนะครับพี่โชคก็ไปเจอเครือข่ายบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับ ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับ ที่พี่โชคทำอินดีมก็เพราะ มี มีคุณก้องอัครนิติพลพิธีกรเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็มีทีมผู้บริหารที่ยอดเยี่ยมนะครับ การที่เรา ทำงานประจำนะครับ ก็วนลูปอยู่นะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้กลับไปอยู่กับคนที่เรารักนะครับ พ่อแม่ของเราหรือลูกเมียหรือญาติพี่น้องของเรานะครับ เราจะใช้ชีวิตการทำงานประจำไปจนเกษียณเลยนะครับ ในเมื่อมันมีช่องทางให้เรา เปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามาลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็เราสำเร็จไปพร้อมๆกันนะครับ พี่โชคก็ อยากจะชักชวนพี่ๆน้องๆครับที่ใช้ชีวิตประจำ ในการทำงานประจำมนุษย์เงินเดือนเหมือนพี่โชคนะครับโชคก็ทำงานก่อสร้างอยู่นะครับ ด้วยความที่เราก็อายุมากแล้วเราก็อยากไม่อยากที่จะทำงานไปจนเกษียณนะครับ ก็อยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ของพี่โชคนะครับ หลายๆท่าน ก็อยากจะเป็นเหมือนพี่โชคนะครับ แต่พี่โชคไปเจอสิ่งดีๆก็อยากมาแบ่งปันมาเล่าสู่ให้พี่ๆน้องๆฟังครับ แค่เราเปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองลองเข้ามาศึกษาที่อินดีมนะครับ โปรเจกต์ปลดหนี้นะครับ หลายๆท่านหลายๆคน ปลดล็อกชีวิตด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่าอินดีมนะครับ ซึ่งมีคุณก้องครันทุกคนพิธีกรเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน อินดีมโปรเจกต์นะครับ ซึ่ง เป็นมากกว่าคำว่าเครือข่ายนะครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของเรานะครับพี่โชคก็อยากมาแบ่งปันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ เราจะสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สู้ๆครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ จากใจโชคพันล้านนะครับ